สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ NBT ครับข่าวท้องถิ่นของชาว Nakhonsithammarat นะครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับคุณสุวรรณีทองยอดและผมธินกฤตเบ้าประเสริฐกุลครับ
แน่นอนค่ะกับหลากหลายประเด็นข่าวที่นำมาให้ได้ติดตามกันในรอบวันนี้ที่จังหวัด Nakhonsithammarat 15 เมษายน วันนี้หลายคนที่เรียกได้ว่า 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยจุใจกับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ได้เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานแล้ววันนี้หลายท่านก็เตรียมตัวที่จะเดินทางกลับไปทำงานต่อในวันพรุ่งนี้
ครับ ใช่ครับนะฮะก็เรียกว่าปล่อยเกียร์ว่างกันมา
ค่ะ
4-5 วัน
ค่ะ
นะครับได้หยุดกันเต็มที่ได้เจอหน้ารวมญาติครอบครัวหลายๆคนก็คิดถึงบ้านแล้วครับคิดถึงภูมิลำเนาแล้วก็
อืม
Nakhonsithammarat เองก็จัดกันใหญ่ผ่านไปนะครับสำหรับเที่ยงวันยันเที่ยงคืนที่ถนนประตูลอดนะครับก็มีผู้คนนับ
ค่ะ
หมื่นคนเลยทีเดียวนะฮะเกือบหมื่นคนเลยทีเดียวที่หลั่งไหลกันเข้ามาโดยเฉพาะวัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีกิจกรรม
ค่ะ กิจกรรมแห่นางดานนะคะซึ่งมีการแสดงแสงสีเสียงและสื่อผสมก็จัดขึ้นที่สวนสาธารณะสวนศรีธรรมโศกราชนั่นเองก็ปรากฏว่าในช่วงที่ทั้งวันตลอดทั้งวันที่ผ่านมาของเมื่อวานนี้จนถึงเวลาเริ่มบ่ายคล้อยเนี่ยก็มีฝนตกลงมาทำให้หลายคนค่อนข้างที่จะหวั่นวิตกว่าเอ๊ะการแสดงจะเริ่มขึ้นได้หรือเปล่าจะไปต่อไหวไหมแต่ล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้หลังจากที่พอช่วงพลบค่ำก็ฝนก็ทิ้งช่วง
ครับ ได้หรือเปล่า ใช่ครับ ครับ
หยุดชะงักไปเลย
ได้ให้พวกเราประกอบพิธีกรรมกัน่
ใช
นะครับเดี๋ยวมีข่าวมาฝากกันด้วยแล้วก็ที่สำคัญพูดถึงฝนแล้วก็แปลกใจ
ใช่แล้วค่ะ ว่า
เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ด้วยกันในช่วงของซัมเมอร์หน้าร้อนนะครับแต่ว่าอากาศเนี่ยก็อย่างที่เห็นแล้วครับโอ้โหมืดฟ้ามัวดินตั้งแต่ค่ำยันเช้า
นะ ค่ะ
ตั้งแต่เช้ายันเย็นและอากาศก็ขมุกขมัวอยู่อย่างนี้ตลอดนะฮะโดยเฉพาะในเขตตัวเมืองจังหวัด
อืม
Nakhonsithammarat ที่อื่นเป็นยังไงไม่รู้
ค่ะแต่ว่าหลังจากที่ฝนตกลงมาติดต่อกันนะคะก็ทำให้หลายคนบอกว่าพูดเป็นเสียงเดียวกันเขาดีใจมากเพราะว่าเขาต้องการน้ำกันอยู่ทุกครัวเรือน
ปรากฏว่าพึ่งใครไม่ได้ก็พึ่งฟ้าพึ่งฝนพึ่งบุญบารมีข่องพระธาตุ
ใช ก็สำเร็จ
บันดาลฝนมาให้เรา2วันนี้รับประกันมีน้ำใช้แน่นอน
นะคะ มีน้ำใช้แน่นอนค่ะ
วันนี้มีเรื่องราวต่างๆมากมายมาฝากหนึ่งนั้นก็คือเกี่ยวกับการเรียกว่าปรับชีวิตนะครับยุคนี้สมัยนี้เนี่ยบางคนก็สามารถที่จะเข้าสู่ยุคของการเร่งรีบเข้าสู่ยุคดิจิตอลเข้าสู่ยุคโซเชียล
ค่ะ อืม
แต่ในอีกหนึ่งมิติครับบางคนก็หลีกหนีจากภาพแบบนั้นนะครับเข้าสู่ธรรมชาติ
ค่ะ
โดยพึ่งเศรษฐกิจพอเพียงหันมาทำสวนทำไร่ทำนาทำเกษตรพอเพียงน่าสนใจเจ้าของรีสอร์ทรายนี้ที่สุราษฎร์นะครับก็หันมาใช้ชีวิตแบบสมถะแบบนี้ครับ
ค่ะ แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จจนมีคนเดินทางมาศึกษาดูงานเยอะทีเดียว
ใช่ครับ
นะคะรวมถึงเรามี สกู๊ปค่ะวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของเด็กๆ ถ้าพูดถึงเด็กๆเนี่ยเขาชอบน้ำ
เด็ก 18 หรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่ค่ะเด็กๆค่ะ
อ๋อโอเคเด็กๆนะฮะครับผม
เด็กๆพี่บอลอย่าคิดในใจตลอดสิคะอย่าพูดออกมานอกใจเขาบอกว่าเด็กๆเนี่ยเขา
ครับผม ฮะ
แต่ละปีเนี่ยมีปัญหาเรื่องของเด็กจมน้ำโดยเฉพาะประเทศไทยสถิติการเสียชีวิตจากเด็กจมน้ำถูกต้อง
อืม อ๋อโอ๊ย ปีนี้น่ากลัวนะ
เยอะแล้วก็เยอะเป็นอันดับหนึ่ง
Nakhonsithammarat เองเนี่ย เยอะมาก
นะคะ
ครับ
จนทำให้ทางด้านสาธารณสุขค่ะก็ไม่ได้นิ่งนอนใจโดยเฉพาะในเขตพื้นที่อำเภอจุฬาภรณ์นะคะสำนักงานสาธารณสุขอำเภอจุฬาภรณ์ก็จัดอบรม
อืม
เกี่ยวกับเรื่องของการว่ายน้ำให้กับเด็กๆ ก็ปรากฏว่าล่าสุดหลังจากที่ได้อบรมไปเนี่ยที่ในเขตพื้นที่จุฬาภรณ์เนี่ยไม่มีเด็กจมน้ำเสียชีวิตเลย
อืม เยี่ยมมากครับให้ความรู้ไว้นะฮะเด็กๆเนี่ยเขาก็สามารถเอาตัวรอดได้แล้วก็รู้ว่าตรงไหนอันตรายตรงไหนไม่อันตราย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปดูเรื่องของงานใหญ่ที่จัดขึ้นเมื่อวานนี้แหละนะครับวันอังคารที่
อืม
14 ที่ผ่านมาเมื่อตอน 1 ทุ่มสำหรับงานมหาสงกรานต์แห่นางดานที่เมือง Nakhonsithammarat นะครับจัดกันอย่างยิ่งใหญ่แสงสีสื่อผสมมากมายเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
โดยวันนี้เราจะเริ่มต้นกับชีวิตที่หันเหเข้าสู่ธรรมชาติสู่เศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเขาประสบความสำเร็จมากมายจนมีคนมาดูงานเยอะแยะเลยทีเดียวอย่างชีวิตของครอบครัวเจ้าของรีสอร์ทนะฮะธุรกิจรีสอร์ทชายทะเลครอบครัวนี้ครับหันเหเข้ามาทำอาชีพเกษตรแบบเต็มตัวยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับตามแนวพระราชดำริจนกลายเป็นศูนย์เรียนรู้ประจำอำเภอและพึ่งพาตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งนะครับเรียกว่าปัจจัยรอบนอกเลย
ค่ะ ค่ะ
โดยนายชนินทร์จิรพินโยครับอายุ 50 ปีนะครับก็เป็นอดีตเจ้าของธุรกิจรีสอร์ทชายทะเลเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีและภรรยาและครอบครัวเนี่ยก็หันชีวิตเข้าสู่ธรรมชาติเลยครับโดยการเป็นเกษตรกรเต็มตัวในพื้นที่หมู่ที่
ค่ะ
3 ตำบลทุ่งโพอำเภอจุฬาภรณ์ก็ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับและก็นำความรู้จากการเรียนสาขาเกษตรศาสตร์เนี่ยมาปรับใช้ด้วยการเลี้ยงแพะ 100 ตัวฮะ
ค่ะ
แล้วก็ส่งจำหน่ายในตัวเมือง Nakhonsithammarat เลี้ยงห่านปลูกผักสวนครัวปลูกไม้เศรษฐกิจอาทิจำปาทองยางนาหรือว่าจะเป็นยมหอมรวมไปถึงปลูกกาแฟด้วยนะฮะที่ได้รับประโยชน์2ทางก็คือใช้ใบเลี้ยงแพะแล้วก็เก็บเมล็ดขายภายในพื้นที่9ไร่นะฮะ
ค่ะ ค่ะซึ่งปัจจุบันพื้นที่ทางการเกษตรของคุณชนินทร์จิระพินโยก็ได้พัฒนามาเป็นฟาร์มแพะเนื้อแบบยั่งยืนนะคะมีเกษตรกรผู้สนใจทั้งในจังหวัดแล้วก็ต่างจังหวัดค่ะโดยเฉพาะจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเดินทางมาศึกษาดูงานเพื่อนำไปพัฒนาการเลี้ยงแพะและทำการเกษตรแบบครบวงจรเป็นจำนวนมากด้วย
อืม โอ้โฮ
อืม
ก็ไม่น่าเชื่อ
ใช่ค่ะ
เพราะคนทำธุรกิจระดับรีสอร์ทชายทะเลเนี่ยต้องมีเงินหมุนเวียนเป็นหลักล้านแน่นอนอะ
บางครั้งพอเขาถึงจุดอิ่มตัว
ใช่ไหมครับ อืม
อืมเขาก็ใช่
ก็เก่งนะครับแล้วก็ยุคนี้สมัยนี้เนี่ยผมว่าอะไรก็ได้ที่สามารถทำให้ตัวเองมีความสุข
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องมากไม่ต้องฟุ้งเฟ้ออะไรมากมายก็พอแล้วแหละนะครับ
ค่ะ
อะไปต่อกันเลยครับน้องใหม่ครับ
ไปต่อกันที่เรื่องของการป้องกันปัญหาเด็กจมน้ำกันบ้างนะคะเขาบอกว่าจากสถิติพบว่าปัญหาเด็กจมน้ำเสียชีวิตนั้นเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของเด็กไทยมากกว่าการเกิดโรคระบาดอื่นๆด้วยนะคะดังนั้นค่ะทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอจุฬาภรณ์จังหวัด Nakhonsithammarat ก็ได้จัดกิจกรรม สอนว่ายน้ำและให้ความรู้เรื่องการช่วยเหลือผู้ตกน้ำที่ถูกวิธีให้แก่เยาวชน ซึ่งทำให้จนถึงขณะนี้ค่ะ ก็ปรากฏว่ายังไม่พบว่ามีเด็กๆในพื้นที่เสียชีวิตจากการจมน้ำแต่อย่างใดค่ะ
เมื่อเอ่ยถึงปัญหาเด็กจมน้ำเสียชีวิต ผู้ปกครองหรือผู้คนส่วนใหญ่อาจจะมองว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องร้ายแรงที่จะต้องเร่งหามาตรการป้องกัน แต่เชื่อหรือไม่ว่าจากการรวบรวมข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุข พบว่าการจมน้ำเป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กไทยอายุต่ำกว่า 15 ปี เสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่ง เมื่อเปรียบเทียบกับทุกสาเหตุ ซึ่งมากกว่าอุบัติเหตุจราจร 2 เท่าตัว และมากกว่าโรคไข้เลือดออกถึง 24 เท่าตัว เฉลี่ยเสียชีวิตจากการจมน้ำวันละ 3 ราย สำนักงานสาธารณสุขอำเภอจุฬาภรณ์จังหวัด Nakhonsithammarat จึงร่วมกับอำเภอจุฬาภรณ์ อบต.นาหมอบุญ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา Nakhonsithammarat เขต 3 จัดสอนว่ายน้ำและการช่วยเหลือผู้จมน้ำที่ถูกวิธี เพื่อป้องกันปัญหาเด็กจมน้ำ
ที่เราดำเนินการก็เพราะว่าเราได้ติดตามและวิเคราะห์ข้อมูลตลอดว่าการเสียชีวิตจากเด็กจมน้ำเนี่ยมากกว่าการเสียชีวิตจากการเกิดโรคอื่นๆ อย่างเช่นไข้เลือดออกของจุฬาภรณ์เนี่ยเราไม่มีเด็กเสียชีวิตเลย แต่เด็กจมน้ำที่ผ่านมาเนี่ยมี ฉะนั้นในส่วนของการขับเคลื่อนเนี้ย เห็นว่าการสื่อสารประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานต่างๆนี่ค่อนข้างจะน้อย และก็ให้ความสำคัญน้อย เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราวิเคราะห์เนี่ยเมื่อมีเด็กจมน้ำส่วนใหญ่ก็คือเด็กจะช่วยเหลือเด็กกันเอง ทีนี้เด็กที่ไปช่วยเหลือเนี่ย ทั้งเด็กจมน้ำแล้วก็เด็กที่ช่วยเหลือก็จะเสียชีวิตทั้งคู่
โดยในการอบรมจะมีการสอนให้น้องๆเยาวชนว่ายน้ำเป็น ลอยตัวในน้ำได้ ฝึกการตั้งสติก่อนช่วยเหลือผู้อื่น และวิธีการช่วยเหลือผู้จมน้ำที่ถูกวิธี ด้วยการใช้อุปกรณ์ต่างๆที่หาได้ง่าย เพราะพบว่าเหตุการณ์จมน้ำหลายครั้ง เกิดจากความตกใจขาดสติถึงแม้ว่าน้ำไม่ลึก
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลนาหมอบุญก็ได้ปรึกษาหรือในส่วนที่เกี่ยวข้องก็ลงมติกันว่าให้คัดเลือกสมาชิกอปรซึ่งของเรามีอยู่ทั้งหมดก็102 คนด้วยกัน ให้เอาผู้ที่มีชำนาญในเรื่องของการ อยู่ในน้ำได้ คือสามารถที่จะช่วยชีวิตตนเองได้และช่วยชีวิตผู้อื่นได้ได้ครับ เข้ารับการฝึกอบรมเพื่อที่จะเป็นครูฝึกรุ่นแรก
คิดว่าดีครับ ผมก็ว่ายน้ำเป็นแล้ว ผมก็ช่วยเหลือผู้อื่นเป็นแล้วครับ
อ๋อ เมื่อก่อนเป็นไหมลูก
ไม่เป็นครับ
นี่แม่คิดว่าโครงการนี้ดีไหม
ดีมากครับ
อยากให้ทำอีกไหมคะ
อยากให้ทำอีกครับ
มาจนถึงวันนี้โครงการอบรมให้ความรู้ป้องกันเด็กจมน้ำของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอจุฬาภรณ์ดำเนินการมาเป็นรุ่นที่ 8 แล้วค่ะ แต่ละรุ่นจะมีน้องๆเยาวชนเข้าร่วมกิจกรรม 30 คน ซึ่งตั้งแต่เปิดการอบรมยังไม่พบว่าเด็กในพื้นที่เสียชีวิตจากการจมน้ำแม้แต่รายเดียว และในปี 2558 นี้ตั้งเป้าที่จะอบรมให้กับน้องๆเยาวชนในพื้นที่อำเภอจุฬาภรณ์จำนวน 900 คน กิติศักดิ์ไกรแก้วถ่ายภาพ สุดารำพึงนิต NBT Nakhonsithammarat รายงาน
น่าชื่นใจนะครับเด็กที่จุฬาภรณ์เขาไม่จมน้ำกันเลยและเขาเรียนรู้นะครับว่า
ค่ะ
จะเอาตัวรอดยังไง
ค่ะ
นะครับในภาวะที่ตัวเองอาจจะเป็นตะคริวบ้างหรือว่าอาจจะอยู่ในภาวะตกใจนะฮะแต่ต้องบอกเลยว่าเด็กกับน้ำเนี่ยมันเป็นของคู่กันจริงๆนะครับก็ดูแลให้ดีครับอย่าให้เด็กเล่นน้ำตามลำพังก็แล้วกันนะครับ
ใช่ ค่ะ
เราไปดูเรื่องของไฮไลท์เมื่อวานนี้ครับสำหรับงานใหญ่ประเพณีสำคัญหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ยังคงปฏิบัติสืบต่อกันมานั่นก็คือมหาสงกรานต์แห่นางดานนะครับที่จังหวัด Nakhonsithammarat โดยเมื่อวานนี้นั้นก็มีฝนตั้งเค้าแต่ว่าโชคดีนะครับที่ทิ้งช่วงนะครับในช่วงเวลาที่มีพิธีการพอดีเลยทีเดียวนะครับเราไปติดตามเรื่องนี้ที่สวนศรีธรรมโศกราชครับ
ค่ะ
โดยสำหรับบรรยากาศการจัดงานมหาสงกรานต์แห่นางดานเมืองนครประจำปี 2558 นะครับก็เป็นประเพณีโบราณที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่จังหวัด Nakhonsithammarat นะครับก็จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เมื่อคืนที่ผ่านมา 14 เมษายน 2558 ที่บริเวณสวนสาธารณะศรีธรรมโศกราชอำเภอเมืองจังหวัด
ค่ะ
Nakhonsithammarat โดยมีนายชวัฒน์เสนพงศ์นะครับนายกเทศมนตรีนคร Nakhonsithammarat ก็เป็นประธานในพิธีท่ามกลางคนดูจำนวนมากครับถึงแม้ว่าก่อนการแสดงเนี่ยจะมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องทั้งวันนะครับโดยกิจกรรมในค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีขบวนแห่การแสดงที่บอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาอันช้านานของประเพณีแห่นางกระดานหรือนางดานที่เราเรียกกันนะครับศักดิ์สิทธิ์ครับตามคติความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ซึ่งเริ่มด้วยการอัญเชิญเทพชั้นรอง4องค์ซึ่งแกะสลักบนแผ่นไม้กระดาน3แผ่นที่ชาวนครศรีธรรมราชเรียกว่านางกระดานหรือนางดานแผ่นแรกก็คือแผ่นที่เป็นพระอาทิตย์ประดิษฐ์อยู่นะครับแล้วก็มีพระจันทร์คู่กันแผ่นที่2ก็จะเป็นพระแม่คงคาแล้วก็แผ่นที่3ก็จะเป็นพระแม่ธรณีครับจากฐานพระสยมตลาดท่าชีตำบลในเมืองนะครับมาทางถนนราชดำเนินเข้าสู่พิธีสวนศรีธรรมโศกราชครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเมื่อขบวนแห่นางดานไปถึงบริเวณสวนศรีธรรมโศกราชก็ได้มีการแสดง mini light and sound และสื่อผสมชุดแห่นางดานอลังการตำนานเมืองนครนะคะประกอบเรื่องราวและพิธีประเพณีแห่นางดานที่เชื่อกันว่าพระอิศวรจะเสด็จลงมาเยี่ยมและทำการทดสอบความแข็งแรงของโลกมนุษย์ในช่วงเดือนบุษยมาสหรือเดือนยี่ของทุกปีทางเสาชิงช้าบริเวณหอพระอิศวรดังนั้นจึงได้จัดให้มีพิธีโล้ชิงช้าหรือพิธีเตรียมประวายขึ้นในเดือนยี่ทุกปีนะคะแต่การจัดงานในครั้งนี้ได้เปลี่ยนสถานที่จากหอพระอิศวรมาเป็นสวนศรีธรรมโศกราชค่ะเนื่องจากว่าหอพระอิศวรจริงเนี่ยก็มีการบูรณปฏิสังขรณ์อยู่ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะคะสำหรับการจัดงานมหาสงกรานต์แห่นางดานเมืองนครนอกจากเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามที่มีเพียงหนึ่งเดียวในประเทศแล้วยังส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด
ครับ
Nakhonsithammarat บ้านเราอีกด้วยค่ะ
บรรยากาศก็อย่างที่เห็นนี่เมื่อวานนี้เลยนะครับทีมกองถ่ายของ
ใช่ค่ะ
NBT ก็ยกกองกันไปด้วย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับไปกันครบชุดเลยทีเดียวนะครับก็สวยงามครับ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของสงกรานต์บ้านเราจังหวัด Nakhonsithammarat
ค่ะก็มีเสียงตอบรับจากพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาเที่ยวรวมถึงนักท่องเที่ยวหลายคนนะคะบอกว่าสถานที่เนี่ยเปลี่ยนมาจากหอพระอิศวรซึ่ง
อืมอืม
ถือปฏิบัติกันมาทุกปีก็เนื่องจากว่าปีนี้บูรณปฏิสังขรณ์แต่ว่ามาใช้สวนสาธารณะสวนศรีธรรมโศกราชเนี่ยก็เรียกได้ว่า
ครับ ครับ เป็นไง
สวยงามแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบเพราะว่ามีลานเนินดินขนาดใหญ่ที่ใช้ประกอบฉากตรงนั้นก็ทำให้ฉากเนี่ยสูงเด่นขึ้นแล้วก็ดูอลังการมากขึ้น
ครับ อืม อืม คือสถานที่นะฮะจำเป็นต้องเปลี่ยนจริงๆเพราะว่าบูรณะปฏิสังขรณ์แต่ว่าพอมองไปอีกนิมิติหนึ่งก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเอื้ออำนวย
เอื้ออำนวย
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับพอบูรณะปฏิสังขรณ์เสร็จแล้วก็ต้องกลับไป
ใช่
นะครับจัดที่เดิมอยู่ดีนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วประเพณีเนี่ยต้องคู่กันเลยกับหอ
ค่ะ พระอิศวรใช่ค่ะ
พระอิศวร นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับก็จะมีเรื่องของ6วันสงกรานต์นะครับสถิติการเกิดอุบัติเหตุที่จังหวัด Nakhonsithammarat เนี่ยนะฮะก็มีสถิติเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเห็นบอกว่าสถิติอุบัติเหตุสะสมเนี่ย Nakhonsithammarat อยู่ในอันดับต้นๆของประเทศด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะรวมถึงวันนี้นะคะหลังจากที่ทุกคนเนี่ยได้ ท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์เล่นน้ำสาดน้ำกันไปก็ปลดปล่อยความสนุกสนานเฮฮากันไปหลายวันแล้ววันนี้ถือว่าเป็นวันจับจ่ายอะไรมาที่เมืองนครถือว่าของฝากโดยเฉพาะเครื่องถมเครื่องเงินนั่นเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน
ครับ อืม ครับ
เป็นของฝากที่เป็นสินค้าโอท็อปคู่บ้านคู่เมืองชาว Nakhonsithammarat วันนี้บรรยากาศการจับจ่ายซื้อหาสินค้าประเภทนี้โดยเฉพาะเครื่องถมเครื่องเงินเนี่ยก็เรียกได้ว่าสถิติเนี่ยขายดีเหมือนปีที่ผ่านๆมาแม้ว่าภาพรวมเศรษฐกิจจะไม่ค่อยดีแต่เพราะว่าผู้ประกอบการเนี่ยเขาใจดีลดราคา 50-70%
อืม อืม ครับ โอ้ ก็ขายกันกระจาย
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปดูเรื่องของรองผู้ว่าภูเก็ต
ค่ะ
ตรวจเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ป้องกันและลดอุบัติเหตุด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนที่จะกลับมาในช่วงหน้าครับ
หายนะที่มากับพฤติกรรมมนุษย์ ทั้งความแห้งแล้ง ความร้อน แหล่งน้ำแห้งขอด การตัดไม้ทำลายป่า ระบบนิเวศยับเยิน เริ่มเสียแต่วันนี้ รักษาป่าไม้ แหล่งน้ำ เพื่อเป็นมรดกอันชุ่มเย็นไว้ให้ลูกหลาน
สนับสนุนรายการข่าวท้องถิ่นโดยโรงแรมทวิโลตัสโรงแรมหรูคู่เมืองนคร มานครต้องนอนทวิโลตัสโทร 075-323-777 โรงเรียนเสริมสวยกรทิพย์สี่แยกหัวถนนวิชายอดฝีมือเยี่ยมมารยาทงามรับใช้สังคมบริหารงานโดยคุณประคองลิขิตการโทร 075-323-641 บรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตเพิ่มเป็น10 เมกราคาเท่าเดิม590 บาทโทร 075-320-003 หรือ 1530 ติดตามข่าวในช่วงที่ 2 ค่ะ มากันที่บรรยากาศการจับจ่ายซื้อของที่ระลึกในพื้นที่จังหวัด Nakhonsithammarat ในช่วงเทศกาลสงกรานต์กันบ้างนะคะ ล่าสุดค่ะผู้ประกอบการร้านจำหน่ายเครื่องเงินเครื่องถมเมือง Nakhonsithammarat ก็ได้ประกาศลดราคา 50-70% รับเทศกาลสงกรานต์ส่งผลให้ยอดขายในปีนี้ยังคงดีเหมือนปีที่ผ่านมาถึงแม้ว่าเศรษฐกิจโดยภาพรวมในปีนี้จะยังไม่ดีนักค่ะ บรรยากาศเทศกาลสงกรานต์ที่จังหวัด Nakhonsithammarat วันนี้โดยเฉพาะบนท้องถนนนะคะ ไม่คึกคักมากนักค่ะ เนื่องจากธรรมเนียมของชาวนครศรีธรรมราช จะเล่นสาดน้ำกัน 2 วันนั่นก็คือ 13 และ 14 เมษายน ส่วนวันที่ 15 นะคะ คือวันนี้หากเป็นวันที่ลูกหลานที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่านักท่องเที่ยว จะเป็นช่วงของการซื้อหาของฝากเพื่อเดินทางกลับ จึงทำให้วันนี้ค่ะ ย่านจำหน่ายของกินของฝากและของที่ระลึกอย่างเช่น ย่านท่าวังใจกลางเมืองก็เต็มไปด้วยผู้คนที่ไปซื้อหาของฝาก ซึ่งเป็นขนมขบเคี้ยวเอกลักษณ์ของปักใต้ด้วยค่ะ
โดยเฉพาะที่บริเวณถนนท่าช้างหลังสนามหน้าเมืองนะครับบริเวณหลังสนามเทนนิสหน้าเมืองตรงนั้นเนี่ยนะฮะก็เป็นแหล่งจำหน่ายเครื่องเงินเครื่องทองเครื่องถมลานโบราณนะครับเก่าแก่ขึ้นชื่อคาคร่ำไปด้วยประชาชนและนักท่องเที่ยวผู้มาเยือน
ค่ะ
Nakhonsithammarat ครับที่มาซื้อหาเครื่องเงินเครื่องทองเครื่องถมไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอสร้อยข้อมือแหวนจี้เครื่องประดับอื่นๆอีกมากมายนะฮะหรือของใช้ที่มีค่าพวกขันสวยๆทัพพีนะฮะที่เป็นลงรักนะครับ
ค่ะ อืม
และก็ของสวยงามอีกมากมายไปฝากคนที่รักนะครับหลังจากที่มาเที่ยวเทศกาลสงกรานต์ที่เมือง Nakhonsithammarat ซึ่งตลอดช่วงของเทศกาลสงกรานต์นี้ผู้ประกอบการก็ได้พร้อมใจกันลดราคาถึง 50-70% เรียกว่า
ค่ะ
Super Shock Sale
ค่ะ
เพื่อสมนาคุณลูกค้าครับส่งผลให้ยอดจำหน่ายยังคงดีเหมือนกับสงกรานต์ปีที่ผ่านมาเลยทีเดียวถึงแม้ว่าเศรษฐกิจปีนี้นั้นจะไม่ดีมากนักนะฮะ
อืม
เหมือนปีที่แล้วครับ
อ๋อยังขายได้อยู่
ดีไหมปีที่ไปครับยังขายได้อยู่ครับ
ที่ส่วนใหญ่เขาจะมาซื้อประเภทอะไรบ้างคะพี่ที่มาซื้อ
ส่วนมากก็พวกของเล็กๆจะมากกว่าครับพวกสร้อยมือกำไรครับถ้ากำไรก็ต้องกำไรเครื่องถมส่วนมากนะครับ
ค่ะ
ก็อยากเชิญชวนให้เขามาซื้อกันมากๆครับเพราะว่ามันสินค้าทางบ้านเรานี่เป็นสินค้าคุณภาพครับส่วนใหญ่เราก็จะขายเป็นเครื่องเงินเครื่องถมครับของแท้ทั้งนั้นส่วนมากของแท้ครับ
มาเมืองนครหลายคนถามว่ามานคร ซื้ออะไรกลับไป
ซื้ออะไรกลับไปก็คือใช
อันนี้เป็นคำถามที่บางค่นก็ตอบไม่ถูกนะฮะ
อืม
แล้วก็เป็นคำถามที่ต้องขบคิดนะครับเพื่อที่จะเข้าสู่เมืองท่องเที่ยวนครนิวลิสเมืองต้องห้ามพลาดเมืองสองคำแล้วต่อไป
ค่ะ
AEC อีกนะฮะเราต้องคิดแล้วก็บอกนักท่องเที่ยวให้ได้ว่ามาเมืองนครคุณต้องซื้ออะไรกลับไป
อืม ใช่ค่ะจะต้องสร้างความเป็นเอกลักษณ์แล้วเอกลักษณ์นั้นก็จะต้องเรียกว่าอยู่ยงคงกระพันด้วย
ใช่ตอนนี้ก็ขบคิดกันนะครับทุกภาคส่วนนะฮะก็ลองช่วยคิดกันดูกันแล้วกันนะครับแล้วก็มาถึงตรงนี้ครับสงกรานต์แน่นอนนะฮะความสุขความสนุกความสนานเนี่ยก็ต้องมาพร้อมกับอุบัติเหตุทุกปีซึ่งเราไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยครับแต่สุดท้ายก็เกิดขึ้นจนได้
นะคะ ค่ะ
Nakhonsithammarat เองนะครับ6วันที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เทศกาลสงกรานต์ของเรานะครับก็มีการรณรงค์ป้องกันการลดอุบัติเหตุบนท้องถนนอย่างต่อเนื่องนะครับแม้ว่าจะก่อนหรือ
ค่ะ
ในระหว่าง สงกรานต์ก็ตามนะครับแต่จนแล้วจนรอดครับปีนี้ Nakhonsithammarat เองนะครับก็เกิดอุบัติเหตุไปทั้งหมด101 ครั้งครับบาดเจ็บ107 คนแล้วก็เสียชีวิตไป6 คนครับ
ค่ะ
โดยวันนี้ครับ 15 เมษายนนะครับศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2558 จังหวัด Nakhonsithammarat สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด Nakhonsithammarat ได้สรุปอุบัติเหตุทางท้องถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2558 ประจำวันที่
ค่ะ
14 เมษายนซึ่งเป็นวันที่ 6 ของการรณรงค์นะครับปรากฏว่าจังหวัด Nakhonsithammarat เกิดอุบัติเหตุ 7 ครั้งมีผู้บาดเจ็บ 9 คนเป็นชาย 6 คนหญิง 3 คนไม่มีผู้เสียชีวิตส่วนสาเหตุและพฤติกรรมเสี่ยงสูงสุดเกิดจากขับรถเร็วเมาสุราแล้วก็ล้มเองลื่นเองถนนลื่นนะครับแล้วก็ตัดหน้ากระชั้นชิดตามลำดับสำหรับประเภทรถที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือรถจักรยานยนต์ครับถนนที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่ถนนอบต.ในหมู่บ้านรองลงมาก็คือถนนทางหลวงและก็ถนนในเมืองตามลำดับทั้งนี้และเมื่อสรุปอุบัติเหตุสะสม
ค่ะ
6 วันในระหว่างวันที่ 9 ถึง 14 เมษายนเมื่อวานนี้นะฮะจังหวัด
ค่ะ
Nakhonsithammarat ของเราจังหวัดเดียวเนี่ยเกิดอุบัติเหตุไปแล้ว 101 ครั้งบาดเจ็บไป 107 คนเป็นชาย 75 คนหญิง 32 คนผู้เสียชีวิต 6 คนเป็นชาย 4 คนหญิง 2 คนสาเหตุและพฤติกรรมเสี่ยงสูงสุดเกิดจากขับรถเร็วเมาสุราตัดหน้ากระชั้นชิดประเภทรถที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือรถจักรยานยนต์ร้อยละ
ค่ะ
83.33 ครับรถปิกอัพพบร้อยละ 8.82 แล้วก็รถเก๋งอีกร้อยละ 4.92 ส่วนถนนที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือถนนภายในอบต.หมู่บ้านร้อยละ 34.65 ถนนทางหลวงร้อยละ 31.68 ถนนในเมืองหรือเขตเทศบาลร้อยละ 21.78 และถนนทางหลวงชนบทร้อยละ 11.88 ครับ
สำหรับผลการเรียกตรวจรถสะสม 6 วันจำนวน 72,311 คัน 14 คันนะคะ มีผู้ถูกดำเนินคดี 7,775 คน เป็นชาย 5,407 คน หญิง 2,168 คน ส่วนอำเภอที่ยังไม่เกิดอุบัติเหตุมี 2 อำเภอคืออำเภอนพิตำและบางขัน อย่างไรก็ตามค่ะ เจ้าหน้าที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่ไปจนถึงเวลา 24 นาฬิกาของคืนวันนี้ ซึ่งเป็นวันที่ 7 ของการรณรงค์ จากนั้นเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 16 เมษายนจะมีการประชุมนะคะ แล้วก็แถลงข่าวสรุปผลการปฏิบัติงานตลอด 7 วันที่ผ่านมาณห้องประชุมศรีปราชญ์ศาลากลางจังหวัด Nakhonsithammarat เพื่อสรุปเหตุการณ์ 7 วันทั้งหมดที่ผ่านมาพร้อมตัวเลขด้วยค่ะ
ครับผมก็ยังคงต้องรอสรุปอย่างเป็นทางการ 7 วัน
ใช่ค่ะ
Nakhonsithammarat เองด้วยแล้วก็พร้อมกันทั่วประเทศด้วยนะครับจะอยู่ยังไงก็ไม่รู้แต่ตอนนี้เนี่ยเมื่อวานตอนที่ผมดูข่าวล่าสุดเมื่อคืน
ค่ะ
Nakhonsithammarat เองยังเป็นจังหวัดที่มีอุบัติเหตุสะสม
มาวิน
มากที่สุดนะฮะของประเทศอยู่นะครับ
ค่ะไปกัน
ก็ ไปต่อเลย
ใช่ค่ะ ไปกันที่โซนของจังหวัดภูเก็ตกันบ้างนะคะ จากทีมข่าว NBT ภูเก็ตนะคะ ด้วยบรรยากาศสงกรานต์ที่โซนฝั่งอันดามันในวันนี้ค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็ได้ติดตามผลการปฏิบัติงาน การตั้งศูนย์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางทะเลในช่วงเทศกาลสงกรานต์และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้วยค่ะ นายสมเกียรติสังขาวสุทธิรักษ์นะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางทะเลในช่วงเทศกาลสงกรานต์บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตจุดตรวจถนนเจ้าฟ้าตะวันตกบริเวณหมู่บ้านเอกอันดาบุรีตำบลฉลองและจุดตรวจหน้าโรงแรมรามันดากรณที่ดำเนินการตั้งแต่วันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมาซึ่งนายสมเกียรติสังขาวสุทธิรักษ์นะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางทะเลช่วงเทศกาลสงกรานต์นั้นเป็นการบูรณาการความร่วมมือจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นฝ่ายปกครองตำรวจทหารสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกำนันผู้ใหญ่บ้านอสม.ตลอดจนประชาชนในพื้นที่เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนรวมทั้งสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วยค่ะ
นอกจากนี้แล้วท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับยังได้กล่าวถึงเหตุการณ์คาร์บอมที่ห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ผ่านมานะครับว่าจังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดที่มีความเสี่ยงสูงครับเนื่องจากเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วก็มีนักท่องเที่ยวนั้นเดินทางมาเป็นจำนวนมากผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มความเข้มงวดในการปฏิบัติหน้าที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนรวมทั้งภาคประชาชนในการตรวจสอบและแจ้งเบาะแสแก่นะฮะหรือต่อเจ้าหน้าที่หากมีความผิดปกติในพื้นที่เราก็ต้องช่วยกันสอดส่องดูแลนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะ
ค่ะ
คาร์บอมที่เกิดขึ้นเนี่ยก็สร้างความตื่นตระหนกพอสมควรเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนในพื้นที่ก็ต้องดูกันต่อไปแล้วครับว่าเหตุการณ์นะครับเกิดมาจากอะไรที่เป็นต้นเหตุกันแน่นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็
มาถึงช่วงเวลาสุดท้ายตรงนี้ครับติดตามข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันพุธที่ 15 เมษายนกันสักเล็กน้อยนะครับสำหรับพยากรณ์อากาศประจำวันนี้ครับลักษณะอากาศทั่วไปบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ปกคลุมมาประเทศไทยตอนบนและก็ทะเลจีนใต้ในขณะที่ลมตะวันออกกำลังปานกลางพัดปกคลุมภาคใต้ลักษณะเช่นนี้นะครับก็จะทำให้ภาคใต้นั้นมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางพื้นที่ประชาชนต้องระมัดระวังอันตรายจากลักษณะอากาศดังกล่าวนะครับรวมไปถึงอยู่ห่างจากต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาและสิ่งก่อสร้างที่ไม่แข็งแรงด้วยนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกเองมีเมฆเป็นส่วนมากมีพายุฝนฟ้าคะนองกระจาย60%ของพื้นที่กับลมกระโชกแรงบางแห่งโดยเฉพาะประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์นครพัทลุงสงขลานะฮะแล้วก็คลื่นเนี่ยสูง
ค่ะ
1-2 เมตรห่างฝั่งสูง 2 เมตรครับ Nakhonsithammarat เองมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆถึง60% ของพื้นที่นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักในบางแห่งโดยเฉพาะในเขตตัวเมืองนะครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่31
ค่ะ
องศาเซลเซียสครับต่ำสุดอยู่ที่ 23 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรครับ
ต่อกันที่ข่าวบริการในวันนี้เริ่มที่ข่าวแรกค่ะสำนักนายกรัฐมนตรีขอเชิญชวนประชาชนร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการสร้างความปรองดองสมานฉันท์และการปฏิรูปประเทศไทยการปฏิรูประบบราชการและการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะคะโดยให้ประชาชนแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางรับเรื่องราวร้องทุกข์นะคะ1111ใน3ช่องทางประกอบด้วยสายด่วน14ตัวกด2ให้บริการ24ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการแล้วก็เว็บไซต์ www.14ตัว.go.th รวมถึงตู้ปน14ตัวไม่ต้องติดสแตมป์ค่ะ
ด้วยโรงพยาบาลเทศบาลนคร Nakhonsithammarat นะครับจัดทำโครงการรณรงค์ให้วัคซีนป้องกันโรคคอตีบและบาดทะยักเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 พรรษา 2558 ให้กับผู้ใหญ่ที่มีอายุระหว่าง 20-50 ปี คือผู้ที่เกิดตั้งแต่เดือนมกราคม 2508 เดือนธันวาคม 2538 จึงขอเชิญชวนท่านและบุคคลในครอบครัวที่มีอายุดังกล่าวนะครับมารับวัคซีนป้องกันโรคคอตีบบาดทะยักฟรีในวันและเวลาดังกล่าวนะครับก็คือวันเสาร์ที่
ค่ะ
18 เมษายน 58 เวลา 8:30 น.ถึงเที่ยงครับที่ศูนย์เด็กเล็กชุมชนการเคหะวันที่ 19 ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ 19 เมษายน เวลา 8:30 นจนถึงเที่ยงที่ตลาดนัดกรแก้ว
ค่ะ
ข้างกับร้านแมคโดนัลล์นะครับทั้งนี้แล้วขอให้ประชาชนบุคคลทั่วไปพนักงานเจ้าหน้าที่ลูกจ้างประจำลูกจ้างโครงการในสังกัดเทศบาลนคร Nakhonsithammarat และทุกส่วนราชการเข้าร่วมฉีดวัคซีนป้องกันโรคคอตีบและบาดทะยักได้ตามวันและเวลาดังกล่าวครับแล้วนำบัตรประชาชนหรือเลขนะครับเลขบัตร 13 หลักไปด้วย
ค่ะ
มาในวันที่รับวัคซีนนะครับก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมไปที่โรงพยาบาลนคร Nakhonsithammarat นะครับเป็นโรงพยาบาลเทศบาลโทร 075 356 014 ครับ
ค่ะ ชมรมผู้ประกอบการร้านค้าอาหารจังหวัด Nakhonsithammarat ขอเชิญเที่ยวงานมหกรรมอาหารเมืองคอนฟู้ดแฟร์ประจำปี 2558 นะคะ 18-24 เมษายนนี้จัดณลานกิจกรรมราชพฤกษ์ไนท์บาซ่าอำเภอเมือง โดยภายในงานค่ะจัดให้มีกิจกรรมต่างๆมากมายอย่างเช่น การประกวดดนตรีเยาวชน การประกวดนักร้องลูกทุ่ง การประกวดมิสมอเตอร์โชว์ รำวงเวียนครก แข่งขันกินแหลก ประกวดเมนูสุขภาพ กิจกรรมผัดหมี่กระทะยักษ์ คั่วกลิ้งกระทะยักษ์ลอดช่องสูตรโบราณ แข่งขันทำขนม ทำอาหารของร้อยเมืองคอน และการจำหน่ายอาหารจากร้านค้าชื่อดังนับร้อยซุ้มค่ะ
ก็เหลืออีกว่าประมาณ 3 วันนะฮะยังไงก็ขอให้ฝนอย่าตกก็แล้วกันนะครับจะได้มีความสุขกันในช่วงหลังสงกรานต์
ใช่ค่ะ อืม
สุดท้ายครับโรงเรียนเสริมสวยกรทิพย์สี่แยกหัวถนนนะครับฝากข่าวกันมาลดอัตราค่าเรียนเสริมสวยจนจบหลักสูตรจาก 10,000 บาทเหลือครึ่งเดียว
ค่ะ
5,000 บาทก็เรียนได้นะฮะเฉพาะเดือนเมษายน 2558 นี้เพื่อส่งเสริมการสร้างอาชีพผู้สนใจสามารถสมัครได้ที่โรงเรียนเสริมสวยกรทิพย์สี่แยกหัวถนนอำเภอเมืองจังหวัด Nakhonsithammarat นะครับหรือโทรไปสอบถามได้ที่ 075323641 หรือ 0810873948 นะครับ
ค่ะ
ท้ายข่าวครับก็เดินทางกลับนะครับในช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์อย่างมีความสุข
ใช่ค่ะ
เดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพแล้วก็อย่าลืมนะครับเมาไม่ขับดื่มไม่ขับ
ค่ะ
ถ้าง่วงก็หลับซะ
ปลอดภัยแน่นอน
แต่อย่าขับไปหลับไปนะฮะ
นะ ไม่ได้
จอดแล้วหลับนะครับ ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพทุกคนนะครับ
ใช่ค่ะ และทั้งหมดนั้นก็เป็นประเด็นข่าวที่นำมาให้ได้ติดตามกันในรอบวันนี้ที่จังหวัด Nakhonsithammarat นะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดสำหรับวันนี้เราสองคนพร้อมด้วยทีมข่าวต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สี่พักสี่กร ทรงถือไม้เท้า คือ ปางศิวนาฏราช หรือปางทรงฟ้อนรำ ท้ายด้วยนางละครหรือนางอัปสร